เมื่อนี้ วันนี้วันอังคารนะครับผมอังคารที่ยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม วันนี้จะมีกาดนัดครับผม กาดนัดนี่เป็นภาษาเหนือนะก็ถ้าทางอีสานก็จะว่าตลาดนัดนะครับผมถ้าฝั่งไทยก็เรียกว่าตลาดนัดนะ นัด ตลาดนัด คนอีสานกับคนไทยพูดเหมือนเหมือนกันแต่ว่าภาคเหนือจะเรียกว่ากาดนัดแต่ภาค ใต้นี่ไม่แน่ใจว่าเรียกอะไร วันนี้ยังคนขายของใช้ในครัวเรือน พวก สบู่ยาสีฟัน พวกกรรไกรพวก ของใช้พวกกระถังตะกร้าซักผ้าครับผม แล้วฝั่งนั้นก็จะเป็นแผงขายผลไม้ เจ้าขายผลไม้นี่ก็จะมาขายทุกวันครับผมวัน การนัดตลาดนัดที่บ้านบ่อน้อยที่ศาลาประชาคมนี่ก็จะมีวันอังคารกับวันศุกร์นะครับผม พี่น้องสนใจก็แวะมาซื้อได้ยายขายผลไม้เจ้านี่แกก็มีดีมารยาทนะเวลาลูกค้าจ่ายเงินก็ยกมือสวัสดีไหว้ลูกค้าด้วยครับผมหายากที่แม่ค้าที่จะเป็นคนแบบนี้ครับผม หายากนี่จะเป็นหนึ่งหนึ่งในร้อยหนึ่งในพันหนึ่งในแสนหนึ่งในล้านเลยครับผมจะยกมือไหว้ลูกค้าทุกคนเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสุดยอดเขาก็เลยเรียกว่ายายสวัสดีค่ะเป็นคนบ้านเลื่อมวะมาจะมาขายของนี้ แกวันนี้วันศุกร์วันอังคารวันศุกร์ก็จะมาขายบ้านมานอนวันเสาร์นี่แกก็จะไปขายบ้านนากว้างนะครับผม แล้วก็จะมีเจ้าอื่นอีกเยอะ เจ้าอื่นเยอะของใช้ในครัวเรือนในจุดนี้ นะครับผม ถ้าไปเดินไกลๆก็จะมีเพลงฟังด้วยวันนี้เอ่อ ของใช้ก็จะเป็นพวก สบู่ยาสีฟันนะของใช้เออ แปรงนะครับผม เออ ยาสีฟันอ่าก็เนี่ย จะดีของใช้ในครัวเรือนเออ เออดีดี ดีนะ บีบเองไหมแม่ เขาพูดนี่ก็บีบเองหรือเปล่าแม่
อืม
บีบเองดูมันนะโมอยู่บีบกันสองตายาย
อืม
อ่าแต่แป้งแป้งแต่ว่าแป้งแป้งข้าวเจ้าแป้งซื้อมาเลยบ่เนี่ยไม่ได้
แป้งซื้อเขามา
ไม่ได้แป้งอันข้าวเจ้าเจ้าเจ้าของ
บ่
คือบอกว่าแป้งข้าวเจ้าเจ้าของมันจักประหยัด
บ่
เพราะว่าลงสีมันซื้อถือได้ซุมื้อเนี่ย ลงสีมันซื้อถือซื้อโลละเท่าไหร่หกเจ็ดบาทนึงคือเขาเนาะเปลือก
ร้านเฮ็ด
ถือคักถือเนี่ย โอ้ กะว่าเฮาบ่ต้องไปขายลงสีเลยนะเฮ็ดเฮาอันเฮ็ดข้าวเจ้าขายเลย เฮ็ดข้าวเจ้ามาขายข้าวปุ้นอย่างแม่นบ่
เมียเฮ็ดบ่ไหว
มันต้องมาขันมาหยังมันยากกว่าแป้งเด้
เออ อืม
แป้งนี่มันเฮ็ดแล้วง่ายเลยอืมดีดีเพราะว่าเฮามันก็สิได้เฮาก็สิได้มีกำไรเพิ่มเหมือนบ่ต้องไปขายให้โรงสีให้แสงทองมันรวยขึ้นรวยขึ้นนะครับผม โอเคอันเสร็จแล้วแม่ กินได้กินข้าวแรกนี่ก็เฮ็ดเองน้ำข้าวปุ้นนี่ก็เฮ็ดเองโอ้สุดยอดเก่งเลย
เฮ็ดเอง
อ่าละดีดีดีมีคุณภาพสุขสบงแข็งแรงพูดถึงว่าอยู่อั่นบ่ต้องเฮ็ดก็ได้นะนอนอยู่นอนกินน้ำลูกน้ำหลานกันเองเนาะลูกหลานก็ตั้งหลายคน
ได้
ซุมื้อนี้เลยจะคนนะหนึ่งไอทิปสองแน่นไอ หญ้าที่เหลือนะ ไอไป อืม
ได้กินอยู่
ได้กินอยู่นั่นแหละเอาน้ำลูกน้ำหลานนะแม่นแต่ว่ากับมันไม่ได้ออกกำลังกายเนาะได้ออกกำลังกายได้แข็งแรงบ่เส้นบ่ยึดบ่นั่นคันนี้ได้กินแน่นอนแล้วเนาะ อืมก็ดีละ อืมพอลงก็ดีอยู่ดีสุขสบายละกินข้าวแซ่บนอนหลับละ อืมครับผมโอเคครับ ขอบคุณมากครับผมอืมดีๆครับผม เออโอเค นี่ก็เป็นบรรยากาศ ของศาลากลางบ้านพันมาหน่อยครับผม บรรยากาศสวย โอ้
เฮ็ดหยังกินเนาะมื้อนี้
ตะวันกำลังสวยครับผม วิวสวยครับผมหันตะวันกำลังออกโอ้ สิตกดิน ประมาณตะวันหกประมาณหกโมงแรงกว่าโอ้ภาพสวยครับผม ภาพสวยท่านั้นภาพสวยอะไรสวยสวยสวย อ๋อดูดูเหมือนอะไรมันวิวสวยอะไร ตะวันตกดินวันนี้ที่บ้านบัวน้อยครับผมสวยงามมากเลยครับ มีแสงสวยด้วยอ๋อดีดีดี เยี่ยมครับผม เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้ว วันนี้คนมาขายของจะไม่เยอะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผม จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่ มาดิ ประวิตรประยุทธ์ เฮ้ยประยุทธ์ <laughs> อันนี้ครับคนมาขายของก็จะมีขนมมีอะไรนะครับผม แล้วก็จะมีลูกชิ้นปิ้งนะอ๋อขนมกับลูกชิ้นปิ้ง โอเคโอเคครับผม บรรยากาศช่วงเย็นนี่ก็ที่ บ้านบัวน้อยนะครับผม อ๋อเออ มาดีครับผมดีดีดี อันนี้ฝั่งนั้นก็จะเป็นกล้วยแหนมคุกปอเปี๊ยะขนมหวานนะครับผมฝั่งนั้น อ๋อ แกนี้เจ้านี้แกก็จะขายประจำแต่ว่าแกก็จะทำขายในวันอังคารกับวันศุกร์ที่มีตลาดนัดนั่นที่มีการนัดตลาดนัดได้อ๋อดีดี แหนมคุกกับของหวาน จะมีอะไรบ้างตอนนั้น มีของหวานไหม อ๋อ ไปกินอยู่ของหวาน อืมของหวานนั้นจะทงเลย อืม จะกินนี่นะ จะกินเลยนี่นะ ที่แสบเตาส่วน เตาส่วนเขามีขนมจีนนะโอ้มีกะทิ มีกะทิกระแหนมคกอืมโอเคเอาลองซื้อเตาส่วนไปกินจากถุงนึงนะครับผมที่แสบ ครับผม เอาหนึ่งจักถุงนะครับผมเอาส่วนจักถุงนะครับผมเอาถุงเดียวแล้วครับผม กินได้ผู้เดียว <laughs> กินมาเบิดมันจะบูด ครับ ครับโอเคครับ ครับโอเคครับผม โอเค โอ้บรรยากาศสวยครับผมงานขนมครก อันนี้เป็นอะไรต้มอะไร โอ้ต้มซี่ต้ม แกงเส้นป่ะครับผมเนี่ย อ๋อเป็นตะกินเดียว แกงเส้นเป็นตะกินแซ่บนะ อืม บรรยากาศ ก็จะสวยนะครับ ตัวนั้นก็จะเป็น อะไรนะครับผม ตอนนั้นก็จะเป็นอะไร เสี่ยวโอ้หมูกระทะหมูกระทะนะตอนนั้นอ๋อเป็นหมูกระทะ หมู่บ้านบนนั้นก็มีหมูกระทะขายด้วยครับผมโอ้สุดยอด ถือว่าเป็นบ้านใหญ่บ้านหนึ่งเหมือนกันที่ในตำบลเชียงยืนครับผม ที่มีหมูกระทะขาย โอเคนะครับผม โอ้แต่ว่าเฉอะแฉะนะ น้ำนี่มันก็ปล่อยน้ำเสียลงมาตามถนนหนทาง น้ำซักผ้าเพราะว่ามันรับจ้างซักผ้านะ มันก็เลยปล่อยน้ำเสียมา ตามทางมันก็จะสกปรก เป็นตะไคร่น้ำ เป็นตะไคร่น้ำเป็น อันคนอีสานมันก็จะว่าขี้สีกเนาะโอ้เป็นตะไคร่น้ำครับ ระวังยากผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ย ที่เมินลมครับผม เจ้าหน้าที่ ฝ่ายอบตฝ่ายผู้ใหญ่บ้านกำนันกับว่ามาสนใจมาดูเลย สกปรกอะไรครับผม เป็นไง คนนี้โหเขาไม่อยู่นั่นเลยเหรอ ครับโอเค โอเคโอ้โหเชื่อเชื่ออะไร อ่าสกปรกอะไร โอ้โหสกปรกอะไร เราหนทางเรามาหน่อยคนปล่อยหน่อยลงมาค้ำขางทาง อ๋อทีแล้วครับผม